สวัสดีครับ Good afternoon. We are student of Rajabhat Petchaburi Faculty English Teacher. And now we have go to teaching about student ประถม five about ทฤษฎีใหม่
My name is Orowin Jankeo. My name is Natawat Sangkamit. My nickname is My name is My nickname
Is
is Nawat Nahem. My nickname is My nickname My nickname is
ทุกคนนะคะจะมาให้ความรู้น้องๆเกี่ยวกับทฤษฎีของพระเจ้าอยู่หัวค่ะไหนคะทุกคนทราบไหมคะว่าพระเจ้าอยู่หัวทรงทำอะไรให้กับประเทศไทยบ้างทราบไหมเอ่ย หลายอย่างนะ ในเพชรบุรีก็เยอะนะคะ
ใครตอบได้บ้างเอ่ย
ได้เก่งมากตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ
ไม่รู้
ค่ะวันนี้เราจะได้มาเรียนรู้กันนะคะ ค่ะกับแบบฝึกหัดก่อนเรียนนะคะเพื่อทดสอบความรู้เบื้องต้นของน้องๆนะคะ คุณครูทุกท่านก็จะให้น้องดูการ์ตูนนะคะ
เอออย่างนี้ต้องออกไปตรวจพื้นที่สักหน่อยละ
สามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยพี่ก็ขุดสระกักเก็บน้ำไว้ใช้ อีกสามสิบเปอร์เซ็นต์พี่ก็ใช้ปลูกข้าวไป อีกสามสิบเปอร์เซ็นต์พี่ก็ใช้ปลูกผักแล้วก็ไม้ยืนต้น และอีกสิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือนะพี่ก็เป็นที่อยู่อาศัยของ
อย่างนี้เรา
การหนึ่งสองสามการ
การทำทฤษฎีใหม่เป็นทฤษฎีแห่งการใช้ทรัพยากรธรรมชาติและการบริหารงานในการทำเกษตร ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชทรงพระราชทานแก่พสกนิกรชาวไทยเพื่อแก้ไขปัญหาการเกษตรโดยการแบ่งพื้นที่การเกษตรตามเกษตรทฤษฎีใหม่แบ่งออกเป็นสามขั้นตอน ขั้นที่หนึ่งแบ่งที่ดินเป็นสี่ส่วนส่วนละสามสิบ สามสิบ สามสิบ สิบของพื้นที่ทั้งหมด
ภาษาอังกฤษนะคะ อ่านว่า divided land
Divided land
ขั้นที่สองค่ะ
ขั้นที่สองนำเงินที่ได้ไปฝากสหกรณ์หรือธนาคาร
Keep money at the bank.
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 ขั้นที่สามค่ะ
ขั้นที่สามส่งผลผลิตออกจำหน่ายนอกพื้นที่
อ่านภาษาอังกฤษอ่านว่า send product to market.
Send product to market.
Send product to market.
Market แปลว่าอะไรคะ Bank แปลว่าอะไรคะ
ธนาคาร
แล้ว land นะ
Land ว่าอะไรเอ่ย Land L A N D land.
land
Thailand Thailand
เราเราเดินทุกวันอ่ะ เราเดินเหยียบทุกวันเลย สรุปนะคะ เกษตรการทำเกษตรทฤษฎีใหม่คือการแบ่งพื้นที่เป็นส่วน
สี่ส่วน
ส่วนละ
สามสิบสามสิบสามสิบสิบเปอร์เซ็นต์
ส่วนที่หนึ่ง สามสิบที่หนึ่ง
ตักแหล่งน้ำ
ส่วนที่สอง
ข้าว
ส่วนที่สาม
บ้าน
เฮ้ยมั่วมั่ว
ผลผลผลิตผลผลิตทางเกษตร
บ้านกี่เปอร์เซ็นต์
สิบ
ต้องแล้วก็แบ่งพื้นที่เอ้ยแล้วก็การทำเกษตรทฤษฎีใหม่แบ่งเป็นกี่ขั้นตอนคะ
สาม
หนึ่ง
แบ่งพื้นที่แบ่งพื้นที่ดินเป็นสี่ส่วน
ขั้นที่สอง
นำนำเงินไปฝากธนาคาร
ขั้นที่สาม
ส่งผลิตออกนอกประเทศ
นักเรียนฟัง อันนี้อ่านว่าอะไร ที่มันแปลว่าผลไม้อ่ะ
เดี๋ยวเราสะกดสิ
แปลว่าพูด
พูด ได้
เอาต้องตามคุณครูนะคะพูด F R U I T
R U I T
พูดผลไม้
เออจะพูดแล้วจะพูดแล้ว
แปลว่าอะไร อ่านว่า mushroom แปลว่าอะไรเลย แปลว่าเห็ดนะคะ เมื่อกี้เห็นมีคนเขียนเห็ดเขียนไม่ถูก เอาสะกดตามนะ M U S H
M U S H
R O O M S
R O O M S
อ่านว่า แปลว่า เห็ด
ไอ้ spell banana เสียงดัง
spell
B A N A N A
อ่านอ่านว่า
ตอนนั้นน่ะกวดลองเข้าไป
เอาคนนี้ อ่านว่า แปลว่าถูกต้องค่ะกินอยู่ทุกวันเลย
น้ำ R I C
ไม่มีการอ่านทุกวันเหมือนกัน
R I C E ไลท์เข้า R I C E
อ่านว่า rice
ไลท์ข้าว
R I C E
ไลท์ I C E ไลท์ไลท์
อ่านว่า vegetable แปลว่าอะไร แยกกันนะ กดได้บ้าง
อย่าอย่าอย่าแกล้ง
E G E E A
จะหมดแล้วจะหมดแล้ว
จะเอาอะไรไปช่วย V L T S
I P
V L E S
E E B A D L E S
E V E E E
อ่า
เรื่องพระราชา
พระราชา spell king
K I N G King พระราชา
อ่า fish ปลาสะกดไง
F I S H Fish ปลา
Grass หญ้า
G R A S S grass หญ้า
Very good นะครับ King
K I N G King พระราชา
Very good.
Vegetable
V V E
อ่านว่า
จ้า
J I J A
แปลว่า
จ้า
เดี๋ยวพี่จะพูดภาษาไทยแล้วให้น้องพูดภาษาอังกฤษนะสมมติพี่บอกว่ากล้วยน้องบอกว่า ข้าว
หลาย
ไปบ่อน้ำ ผลไม้ เห็ด
ไม่
มัด มัด โอ่ง
จ้า
เด็กผู้หญิง
ที่ดิน
แล
Land ออกเสียงดังเลยพระราชา
เอ
ปลา Fish
ให้นักเรียนจับกลุ่มกลุ่มละสามคน นะกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่สองกลุ่มที่สามแล้ว กติกาของการเล่นเกมนะคะ เดี๋ยวสมมติ สมมติหนูต้องอ่านเนี่ยเป็นภาษาไทยนะคะ ให้เพื่อนคนนี้ฟังสองคนนี้ต้องอ่านภาษาไทยเพื่อนคนนี้ฟัง
แล้วคือคนนี้พูด
คนนี้ใช่สมมติว่า
เราจะบอกว่า
ภาษาไทย
ภาษาไทยว่า
เจ้าหนา
ชาวนาชาวนา
ภาษาไทย
ชาวนา
น้องนี่บอกว่า
อ่าถูกต้องอย่างนี้
อายุเลยดิ one two three
พระราชา เวทพุทธา
ข้าว
แม่ไม่ยาก
ข้ามเลยข้ามข้าม
โอ้โอ้
เอาไหม
เอาไปเลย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 
ได้ได้ได้
ขอน้อง
แปลแปลแปลให้เพื่อน
ทำไหนไม่ได้
โอ้
อ่าต้อง อ่านี่ก็ นี่ อ่าต้อง
ใหม่คือการแบ่งพื้นที่ที่มีอยู่ของตนออกเป็นสี่ส่วน ส่วนที่หนึ่งน้ำ ส่วนที่สองข้าว ส่วนที่สามพืชพันธุ์ผลไม้ และส่วนที่สี่บ้าน
ครับการทำเกษตรทฤษฎีใหม่เราจะแบ่งออกเป็นสามขั้นตอนนะครับ อันดับแรกเราจะแบ่งพื้นที่ดินเป็นสี่ส่วนนะครับ คือนั่นได้แก่ สามสิบ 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 แล้วก็สิบนะครับ อันดับที่สองเราจะทำการนำเงินที่ว่าได้ไปฝากธนาคารนะครับ แล้วส่วนอันดับที่สามคือเราจะนำผลเกษตรที่ได้นั้นส่งออกนอกประเทศ
เกษตรทฤษฎีใหม่คือการแบ่ง พื้นที่ออกเป็นสี่ส่วนหนึ่งน้ำ สอง ข้าวสามผลไม้ สี่ที่อยู่อาศัยพี่ๆมาสอน เรื่องเกษตรทฤษฎีใหม่ และเล่นเกม ผมมีความรู้สึกสนุกสนาน และอยากให้พี่ๆมาอีก ผมจะนำเกษตรทฤษฎีใหม่ไปใช้ในชีวิตประจำวัน